ลักษณะของการกู้ยืมเงินแต่ว่าเป็นเป็น
อ๋อ
iCloud แทนนะซึ่งมันผิดกฎหมายนะคะวันนี้ทาง CIB เขาก็เลยมีการลงพื้นที่ไปนะคะกับทางปอสนะคะเปิดปฏิบัติการรื้อระบบล็อก
ค่ะ อืม ค่ะ
iCloud ล้มระบบกู้เงินเถื่อนค่ะมีการไปค้นบริษัทรับจำนำ
อืม
iCloud ทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันนะคุณนะคะหลังจากที่พบว่ามีการปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยโหดร้อยละสามร้อยหกสิบห้าต่อปี
ค่ะ อื้อฮือ
เอ้ยมัน
โหดจริงสมชื่อ
<laughs> ปีนึงมีสามร้อยหกสิบห้าถึงสามร้อยหกสิบหกวันอันนี้คือคิดเป็นแบบวันละบาทอย่างนี้เลยเหรออย่างนั้นเหรออุ้ยมันมันเยอะมากๆเลยนะคะ
โอ้โฮ เยอะนะ นะคะ อืม
ค่ะล่าสุดทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะโดย CIB แล้วก็ทางปอสนะคะเขามีการร่วมกันไปตรวจค้นสี่บริษัทด้วยกันค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชม
ค่ะ
ในพื้นที่ของถ้าเป็นกรุงเทพเนี่ยก็คือเขตบึงกลุ่มนะคะแล้วก็พื้นที่ของอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะมีการแจ้งข้อหาความผิดก็คือร่วมกันประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับโดยไม่ได้รับอนุญาตและร่วมกันเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดด้วยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้มีผู้เสียหายนะเขาไปร้องทุกข์กับทางเจ้าหน้าที่ของกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือว่าปอสนี่แหละว่ามันมีบริษัทเกี่ยวกับไอทีแห่งหนึ่งนะนะคะมีการร่วมกันปล่อยสินเชื่อเงินกู้แล้วก็เรียกดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดค่ะให้กับบุคคลทั่วไปวิธีการก็อย่างที่เกริ่นไปเลยค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเขาจะมีการรับจำนำ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
iCloud นะคะโดยมีรายละเอียดของการทำสัญญาการรับจำนำ
ค่ะ
iCloud เนี่ยในลักษณะของสัญญาเงินกู้นะคะซึ่งเป็นนิติกรรมอำพรางสัญญาเงินกู้นะคุณนะคะแล้วก็จากการสอบสวนค่ะนะคะก็พบว่าการกู้ยืมเงินโดยต้องใช้วิธีการก็คือใช้บัญชีของ iCloud เป็นหลักประกันในการกู้ยืมเงินก็คือการจำนำกับทางบริษัทนี่แหละนะคะขั้นตอนของเขานะก็จะมีการกำหนดขั้นตอนมาให้อยู่นะคะหนึ่งเลยเขาบอกว่าผู้กู้เนี่ยต้องมีเพื่อนใน
อืม ค่ะ
Facebook เกินห้าร้อยคน
อ๋อ
วิธีฉันไม่ได้คนหนึ่งแหละ
อืม
เออ นะคะแล้วก็มีการโพสต์หรือว่าแชร์เนื้อหาใน Facebook สม่ำเสมอนะคะสามเนี่ยนะคะขั้นตอนเขาบอกว่าร้านที่จะทำการเช็ครุ่นโทรศัพท์หรือว่าอุปกรณ์ที่ต้องการจะจำนำแล้วก็เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่
ค่ะ อืม
ส่วนสี่ค่ะร้านก็จะมีการส่งลิงก์ให้กรอกข้อมูลส่วนตัวชื่อนามสกุลเลขที่บัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ปัจจุบันแล้วก็ที่ทำงานหมายเลขบัญชีธนาคารด้วยนะนะคะแล้วก็จะมีแบบรหัสอ่าผ่านของ
ค่ะ
Apple ไอ ดี อะไรต่างๆเงี้ยนะคะ
อืม
และสุดท้ายห้าค่ะทางร้านเขาจะมีการแจ้งราคาแล้วก็ดอกเบี้ยนะ
อ๋อ
โดยสอบถามว่าเอ้ยผู้กู้ประสงค์จะมีการทำสัญญาหน้าร้านหรือว่าทำ ทางออนไลน์นะคะกรณีถ้าทำหน้าร้านนะคะก็จะมีการส่งแผนที่สาขาที่ผู้กู้จะเข้ามาทำสัญญาส่วนกรณีถ้าทำทางออนไลน์ก็จะมีการส่งแบบฟอร์มให้กรอกคุณนะคะโดยให้ผู้กู้เนี่ยถ่ายรูปถือบัตรประชาชนด้วยหูในลักษณะแบบนี้มันค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆเลยนะมันเอาไปทำอะไรได้หลายอย่างมากเลยนะคะแล้วก็อันตรายต่อการที่จะมิจฉาชีพเนี่ยนำไปใช้ในรูปแบบลักษณะอย่างอื่นอะเนาะอืม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม นะเพราะมี บัตรประชาชนเรานะคะ
ใช่
แล้วทีนี้หลังจากทำสัญญาแล้วล่ะคะ
ค่ะหลังทำสัญญาแล้วค่ะผู้กู้เนี่ยเขาบอกว่ายังสามารถใช้เครื่องได้อยู่ตามปกตินะ
อืม
นะคะแล้วก็จะมีการชำระดอกเบี้ยเป็นงวดๆนะคะโดยชำระดอกเบี้ยคิดเป็นร้อยละสามสิบต่อเดือนค่ะนะคะแล้วก็คิดเป็นอย่างที่บอกไปร้อยละสามร้อยหกสิบห้าต่อปีนะคุณนะคะจนกว่าจะมีเงินต้นมาชำระคืนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งหากผู้กู้ชำระดอกเบี้ยล่าช้าเกินสามวันค่ะทางบริษัทเขาจะมีการปรับเงินค่าล่าช้าวันละหนึ่งร้อยบาท
โอ้โฮ
โอ้โหโหดจริงๆนะคะและถ้าล่าช้าเกินเจ็ดวันค่ะเครื่องก็จะถูกล็อกทันทีเลย
ค่ะ อืม
เพราะว่าเขามีไอคาวของเราอยู่แล้วไง
ใช่ มีรหัสหมดเลย
เออนะคะในกรณีที่เครื่องถูกล็อกเนี่ยนะคะทางบริษัทเขาจะมีการคิดค่าปลดล็อกเพิ่มเติมอีกส่วนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
จากการตรวจสอบก็พบว่ามีลูกค้าเกือบประมาณ ห้าพัน รายเลยทีเดียวนะที่มีการเข้าระบบการจำนำ
อืม
iCloud เนี่ยคุณนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็มีการสืบสวนนะคะจนสามารถทราบที่ตั้งของบริษัทได้แล้วก็มีการลงพื้นที่ไปนะคะแล้วก็ตรวจสอบเนี่ยจับกลุ่มมาได้ของกลางที่ยึดมาได้นะคะจะมีเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะเจ็ดเครื่องโน้ตบุ๊กอีกสามเครื่องค่ะโทรศัพท์มือถือสิบสามเครื่องแล้วก็จะมีเอกสารเกี่ยวกับการจำนำ
ค่ะ อืม
iCloud อีกหนึ่งแฟ้มเลยนะคะมีป้ายโฆษณาการรับจำนำด้วยนะคะซึ่งบริษัทอย่างที่บอกไปก็จะมีหลายๆจุดด้วยกันนะในพื้นที่ของกรุงเทพแล้วก็สมุทรปราการเนาะนะคะก็เดี๋ยวจะมีการแจ้งข้อหาด้วยนะคะสำหรับผู้ร่วมขบวนการนี้นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อหาที่ทั้งในเรื่องของการเรียกดอกเบี้ยเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดนะแล้วก็การร่วมกันประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยนะคะ
อืม ค่ะ อืม